คำเตือนเนื้อหาที่จะแสดงต่อไปนี้เป็นเพียงเนื้อหาสมมติขึ้น เพื่อใช้ในการประกอบการเรียนการสอน ในรายวิชาสุขศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ขอให้ผู้ที่รับชม รับชมอย่างมีวิจารณญาณด้วยนะคะ
ดิฉันนางสาวณัฐธิดา พานไทสงค์เลขที่ 12 ค่ะ ดิฉันนางสาวนัฐกานต์ เนื่องมัจฉาเลขที่ 16 ค่ะ ดิฉันนางสาวปาริชาติ สิงห์เดชเลขที่ 20 ค่ะ
ฉันนางสาวเมขลา คำวิระเลขที่ 24 ค่ะ
นางสาววัชราภรณ์ บุญสิทธิ์เลขที่ 26 ค่ะ ดิฉันนางสาวสุมิตรา บุบผาสังข์เลขที่ 32
ดิฉันนางสาวณัฐริกา อุทาทินเลขที่ 36 ค่ะ
ดิฉันนางสาวมัลลิกา เตชะผลเลขที่ 37 ค่ะ
ดิฉันนางสาวรัตติกร ภูนิโรจน์เลขที่ 38 ค่ะ เอาแกมารอนานแล้วเหรอ
ก็นานสิ
เฮ้ยยาย
คนเดียวอ่ะ
กำลังข้ามถนนไปช่วยยายดีไหม
ก็ดีนะ
ไปช่วยทำไมอ่ะ ทำไมต้องไปช่วยอ่ะ
รู้ ระวังนะ ระวังอุบัติเหตุเลือดตกยางออก ระวังด้วย ระวังตัวด้วย
นี่ป้าพูดอะไรอ่ะไร้สาระ
ไปกันเถอะแก
ป้าไปกันเถอะ
เฮ้ยแก ฉันว่าแกไม่น่าไปพูดกับป้าเขาแบบนั้นเลยว่ะ
ใช่ใช่เชื่อไว้ก็ไม่เสียหายนี่
เฮ้ยแกมันไร้สาระเรื่องพวกเนี้ยเราทุกคนอ่ะก็สุขภาพแข็งแรงกันหมดปะ
ใช่ มันไร้สาระมากเลยนะ เฮ้ยเราหางานขึ้นมาทำกันดีกว่า
เอาดิ
เฮ้ยวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันนะ
น่าจะเรื่องของ
ภาษาอังกฤษไหม
แกว่าบทความนี้ยากไหม
ฉันว่าก็ไม่ค่อยยากนะ แกล่ะคิดว่าไง
ก็ ยากนะ ยากกว่า
เฮ้ยแกเบื่อแล้วอ่ะไปหาอะไรทำกันปะ สองคนนี้ทำอะไรกันอยู่อ่ะ ไม่พูดวะ ทำไมเราต้องยอมพวกมันด้วยวะ ถ้าเราตอบโต้มันก็ไม่อยู่เหมือนเดิม
ทำไมพวกแกต้องชอบไปแกล้งพวกเขาด้วยอ่ะ
ไม่ทำไมอ่ะ ก็พวกมันหน้าหมันไส้นี่หว่า
ปะพลอยเราไปกินข้าวกันเถอะปะ เฮ้ยไม่คิดจะชวนกันหน่อยเหรอ
เออ นั่นดิ
ก็มาสิ ไปเถอะไมค์ปะ
เฮ้ยนายดูนั่นดิ
เฮ้ยไม่
เฮ้ยไม่เป็นไรอ่ะ
เราต้องหาอะไรยัดปาก
เฮ้ยอย่าเอาอะไรยัดปากเพื่อนขอเสื้อแขนยาวหน่อย
ไม่เป็นไรอ่ะ ใครก็ได้โทรหารถพยาบาลหน่อย เดี๋ยวเราโทรเอง
จับเพื่อนทิปตัวช้าๆ
การชักเกิดจากโรคอะไรได้บ้างเนาะจริงๆมีหลายสาเหตุเลยมีทั้งจากในตัวสมองเองแล้วก็นอกสมองอะค่ะจากในตัวสมองเองก็คือคนไข้เนี่ยมีการนำกระแสประสาทในสมองผิดปกติหรือว่าอาจจะมีรอยโรคอยู่ที่สมองที่ทำให้ชักได้ส่วนนอกสมองเนี่ยก็จะเป็นพวกเมตาบอลิซึมที่ผิดปกติเช่นเกลือแร่หรือว่าน้ำตาลที่ผิดปกติในเลือดจะที่เป็นสาเหตุให้ชักค่ะอาการชักเนี่ยมีหลายรูปแบบนะคะมีตั้งแต่ชักแบบ เกร็งกระตุกทั้งตัวเนาะแล้วก็มีหัวด้วยก็คือจะเห็นว่าแขนขาเขาเกร็งกระตุกเป็นชุดๆนะคะอย่างแรกอย่างที่สองคืออาจจะแค่เกร็งแต่ไม่กระตุกได้นะคะแต่ทั้งหมดเนี่ยคือจะเรียกแล้วไม่รู้สึกตัวคนผู้ป่วยจะเรียกไม่รู้สึกตัวนะคะอย่างที่3ก็คืออาจจะเป็นการเกร็งกระตุกอวัยวะบางส่วนเช่นใบหน้าแขนหนึ่งข้างหรือขาหนึ่งข้างได้ค่ะหรือว่าอย่างที่4ก็คือเป็นการชักแบบที่ ไม่เห็นว่าชัก คือไม่มีการเกร็งกระตุกเลยแต่ว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่รู้สึกตัวคือเรียกไม่รู้สึกตัวแต่ว่าจะเห็นตาลอยๆเหมือนเหม่อลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะสำหรับสิ่งกระตุ้นที่จะทำให้ผู้ป่วยชักได้นะคะจริงๆมีหลายรูปแบบมากที่พบบ่อยๆที่สุดก็คือไข้การติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรงหรือว่าโรคอะไรที่ทำให้กระทบกระเทือนทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายต่ำลงค่ะก็มีโอกาสชักได้หมดหรือว่าไปกินอะไรกินยาอะไรที่ทำให้ระดับยากันชักในเลือดต่ำลงก็จะชักได้เหมือนกันค่ะหรือว่าที่บอกไปเมื่อกี้ที่ว่าสาเหตุการชักเนี่ยเกิดจากเกลือแร่ในร่างกายผิดปกติหรือน้ำตาลก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ไปกระทบทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำลงหรือสูงขึ้นหรือว่ามีเกลือแร่ที่ผิดปกติเช่นถ่ายเหลวอาเจียนเยอะก็อาจจะกระตุ้นให้คนไข้ชักได้ค่ะเวลาที่ผู้ป่วยมีอาการชักเนี่ยขณะที่ชักมันก็จะเหมือนเขาเกร็งไปทั้งตัวเพราะฉะนั้นหลอดลมแล้วก็การหายใจกล้ามเนื้อการหายใจทั้งหมดจะเกร็งหมดก็คือเหมือนกับว่าเขาไม่มีการหายใจในเวลาชักทำให้ออกซิเจนในเลือดเนี่ยต่ำลงเรื่อยๆถ้าเขาชักนานกว่า 4-5 นาทีจะมีผลทำให้สมองขาดเลือดแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถทำให้เขาหยุดชักได้ภายในเวลาที่รวดเร็วเนี่ยสมองขาดเลือดเป็นเวลานานก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้ความจำเสื่อมหรือว่าปัญญา สติปัญญาด้อยลง
เอาไมค์กลับมาจากโรงพยาบาลแล้วเหรอ
ใช่ เป็นไงบ้างอ่ะ ก็โอเคขึ้นแล้วก็สบายขึ้นแล้ว ก็ขอบคุณพวกแกทั้งสามเลยนะที่ช่วยเราไว้อะ
ไม่เป็นไรไปขอบคุณเพื่อนทางนั้นดีกว่า
เอ้าเหรอสองคนนั้นเหรอเป็นคนช่วย
ใช่แล้ว
โอเค
มีพ่อมันมาแล้วให้เลยมีพ่อให้เร็ว
ขอบคุณที่ช่วยเราในวันนั้นนะเว้ย
ไม่เป็นไรหรอกถือว่าเพื่อนกัน
เรากลับมาเป็นเพื่อนกันอีกได้ไหมอ่ะ
ได้ดิ
เราจะไม่รังแกพวกแกแล้ว ปะไปนั่งด้วยกันไหม
ไม่เป็นไร
เฮ้ยพวกแก เข้าไปขอโทษเพื่อนสองคนนั้นแล้วนะแบบปรับความเข้าใจกันแล้วอ่ะเราจะไม่แกล้งเพื่อนแล้ว
ดีแล้วแหละเป็นคนดีสักทีนะเพื่อน
อยากแกล้งเพื่อนดี
หยอกน่ะ
เฮ้ยพวกแกไปเล่นวอลเลย์กัน
เอาดิ ไปดิ
เฮ้ยสองคนนั้นอ่ะไปเล่นด้วยกันไหม
ไปก็ไป
โอเค
อิงเป็นอะไร นี่ทำไงดี หวานหวานไปเอากล่องปฐมพยาบาลมาหน่อยเร็ว
อยู่เฉยๆนะ
เร็ว โอ๊ย
อดทนไว้นะอิง
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ ดึงยังไง เฮ้ยอิงเลือดมันยังไม่หยุดไหลเลย
ทำไงดีอ่ะอิงยกแขนขึ้นนะ
ทำไงดีอ่ะ
เราต้องกดหยุดเลือดเส้นเลือดใหญ่เพื่อให้เลือดมันหยุด อิงต้องรีบไปโรงพยาบาลนะเพื่อให้หมอล้างแผลให้
เฮ้ยเธอพาเพื่อนไปโรงพยาบาล
สำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับคนที่เจอผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บที่มีหลอดเลือดดำหรือหลอดเลือดแดงใหญ่ขาดบริเวณคอหรือขาหนีบที่ไม่ได้มีอาวุธคาอยู่อะค่ะก็จริงๆสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือให้เอาผ้าสะอาดเนี่ยอุดไว้ที่ตำแหน่งที่มีเลือดออก เวลาอุดเนี่ยก็คือให้กดแน่นๆนะคะบริเวณนั้น ค้างไว้นานประมาณ 10-15 นาที เพราะบางคนจะแบบกดแล้วออกกดแล้วออก ซึ่งมันจะทำให้เลือดยังคงไหลอยู่อะค่ะ ถ้าเรากดไว้นานๆประมาณ 10-15 นาทีเนี่ยมันจะนานจนกระทั่งมันมีเป็นก้อนเลือดอะไปอุดกั้นหลอดเลือดตรงตำแหน่งนั้นเองจนทำให้เลือดหยุดไหลค่ะ แต่ว่ามีข้อควรระวังนิดนึงก็คือถ้าเลือดออกที่คอเนี่ยต้องกดข้างเดียว เพราะว่าถ้าเรากดสองข้างเนี่ยมันทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงสมอง แล้วก็สุดท้ายเขาอาจจะสมองขาดเลือดได้ สำหรับในผู้บาดเจ็บที่โดนทำร้ายร่างกายแล้วก็ยังมีอาวุธคาอยู่อะค่ะ มีความแตกต่างกันตรงที่ว่าห้ามดึงอาวุธนั้นออก เพราะว่าเวลาที่เราโดนแทงหรือโดนปาดแล้วอาวุธคาอยู่ตัวอาวุธนั้นอาจจะอุดกั้นหลอดเลือดไว้ทำให้เลือดมันไม่ไหลออกมา ถ้าเรารีบดึงอาวุธออกมันจะทำให้กลายเป็นเกิดรู หรือว่าหลอดเลือดตรงนั้นบาดเจ็บเลือดก็จะออกจากตำแหน่งนั้นนะคะ เยอะขึ้น
การปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับผู้ที่ถูกของมีคมตัดขาดหลอดเลือดใหญ่ คือการนำผ้าสะอาดมากดทับไว้บริเวณบาดแผลค้างไว้ประมาณ 10-15 นาที แล้วให้รีบโทรแจ้ง 1669 หากเป็นบาดแผลที่มีอาวุธคาอยู่ ห้ามดึงอาวุธออกจากบาดแผลโดยเด็ดขาด เพราะจะเป็นการเปิดทางเดินเลือด และทำให้หลอดเลือดบริเวณนั้นบาดเจ็บ และเลือดไหลออกมากยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญเลยในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในการห้ามเลือด ให้กดแผลค้างเอาไว้ตลอด โดยไม่ทำการเปิดดูแผลเป็นระยะ เพราะจะทำให้เลือดไม่หยุดไหลค่ะ
สำหรับเวลาที่หลอดเลือดขาดเนี่ยแล้วเราเคยเรียนมาสมัยเด็กๆ ว่าจะให้แนะนำให้ขันชะเนาะเนี่ยจริงๆแล้วเป็นวิธีที่ ดีนะคะ แต่ว่าถ้าหลอดเลือดแดงหรือดำขนาดใหญ่บริเวณคอหรือขาหนีบเนี่ยมันจะไม่มีตำแหน่งให้ขันชะเนาะเพราะว่าเวลาเขาแนะนำให้ขันชะเนาะเนี่ยเขาจะให้ขันชะเนาะให้ห่างจากตำแหน่งที่บาดเจ็บประมาณ 2 นิ้วค่ะ แล้วก็ขันรัดให้แน่นจนกระทั่งไม่เห็นเลือดออกจากบาดแผลเลยค่ะตำแหน่งที่คอเราก็เลยจะแนะนำให้กดอย่างเดียว เพราะว่าถ้าเราขันชะเนาะบริเวณคอก็เหมือนคนที่แขวนคอ ก็อาจจะทำให้อุดกั้นทางเดินหายใจได้ไม่แนะนำค่ะ